ค่ะไปเลยการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างกันบ้างค่ะเขาจัดประชุมสัมมนาเครือข่ายตลาดการยางพาราจังหวัดสงขลานะคะเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและก็ได้รวมกันแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาตลาดการยางพาราในอนาคตค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเกษตรกรตัวแทนสถาบันเกษตรกรสมาชิกผู้ค้ายางของสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาและก็เจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยเขาได้รวมประชุมสัมมนาเครือข่ายตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางทางในจังหวัดตรังจังหวัดสตูลพัทลุงแล้วก็สงขลาค่ะเพื่อรับทราบรายงานสถานการณ์ราคายางนะแล้วก็แนวทางการรักษาเสถียรภาพราคายางแล้วก็รวมถึงการบูรณาการการขับเคลื่อนโครงการชะลอการยางของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางตลอดจนรวมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตลาดกลางยางพาราค่ะ
นายธาดาพรหมมีผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะว่าการรักษาเสถียรภาพราคายางทางคณะกรรมการกยท.ได้เห็นชอบให้ดำเนินโครงการชะลอการขายยางของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางค่ะซึ่งเป็นโครงการที่มาจากความต้องการของเกษตรกรชาวสวนยางในการชะลอปริมาณมลพิษยางพาราออกสู่ตลาดนะคะแล้วก็ช่วยให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางมีสภาพคล่องทางการเงินในระหว่างรอขายผลผลิตแล้วก็เพื่อให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางยกระดับราคาซื้อขายยางในตลาดช่วยลดความเสี่ยงจากการผันผวนของราคายางให้มีเสถียรภาพมากขึ้นโดยขายผ่านตลาดกลางยางพาราหรือว่าตลาดเครือข่ายตลาดกลางยางพาราจังหวัดของกยท.เท่านั้นในขณะที่ผู้ประกอบการเองก็จะได้ยางที่มีคุณภาพแล้วก็อยากแนะนำให้เกษตรกรชาวสวนยางได้ปลูกพืชเศรษฐกิจหมายพ้นทำเกษตรผสมผสานแซมสวนยางพาราหรือว่าเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะซึ่งทางกยท.ก็มีงบประมาณสนับสนุนเกษตรกรนะคะก็สามารถจะไปติดต่อได้นะคะที่กยท.สาขาจังหวัดที่กระจายอยู่ในแต่ละพื้นที่ได้เลยนั่นเองค่ะ
เนี่ยก็จะให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้มีเงินไปหมุนเวียนนะครับเป็นเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ยจากกยท.ได้รับการสนับสนุนจากกยท.ไปผู้ที่เข้าร่วมโครงการเพื่อไปซื้อจากสมาชิกมาเก็บ แล้วเมื่อขายยางผ่านตลาดกลางแล้วตลาดกลางก็จะหักส่วนนี้ไว้แล้วก็คืนส่วนที่เหลือที่เป็นกำไรไปให้กลุ่มสถาบันครับผมราคาของตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาเป็นราคาอ้างอิงไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรในการซื้อขายไปบวกลบนอกตลาดเนี่ยโลกใช้ราคาของตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาเป็นตัวอ้างอิงเลยครับ
ด้านนายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างก็บอกค่ะว่าสำหรับโครงการชะลอการขายยางของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางไม่ได้ดำเนินการเฉพาะยางก้นถ้วยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังขยายผลดำเนินโครงการกับน้ำยางสดยางแผ่นดิบยางแผ่นรมควันในระหว่างการรอชะลอการขายยางเนี่ยค่ะสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับสินเชื่อวงเงิน 80% ของมูลค่ายางเพื่อขายยางเมื่อขายยางแล้วเนี่ยนะคะกยท.ค่ะเขาก็จะหักเบี้ยสินเชื่อเนี่ยลบเข้าโครงการแล้วก็จะจ่ายเบี้ยส่วนต่างให้แก่สถาบันแต่ว่าทางนี้ค่ะกยท.เขามั่นใจนะว่าจากสถานการณ์ยางในปัจจุบันแล้วก็การดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรดังกล่าวค่ะก็จะทำให้ยางเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นการยกระดับราคาซื้อขายยางในตลาดรวมถึงทำให้เกิดการแข่งขันที่เป็นไปตามกลไกตลาดอีกด้วยค่ะ
ที่นาทวีวันก่อนนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับพอเราเปิดมาพับในวันเดียวนะครับทำให้ยางเนี้ยราคาสูงขึ้นนะครับตอนนี้พูดง่ายว่าเรามีงบประมาณที่จะ สนับสนุนให้เขาคือซื้อถัง 200 ลิตรนะครับถัง200 ลิตรสามารถเก็บน้ำยางได้ประมาณ3 เดือนเราพร้อมที่จะ เก็บยางเพื่อส่งขายต่อไปเนี่ยคือจริงๆนะครับราคาเราต้องคิดว่าราคาประกันของยางจริงๆนะถ้ายางแผ่นดิบเนี่ยนะครับถ้าตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยคือต้อง60 บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสดนี้อยู่ที่57 บาทยางก้อนถ้วยนี้อยู่ที่ ประมาณ26 บาท46 บาทต่อกิโลตรงนี้คือจำเป็นต้องทำราคายางนี้ได้ตามราคาตรงนี้ราคาประกันนี้นะครับ
ส่วนสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแล้วก็เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็ต่างพอใจในโครงการดังกล่าวที่เข้ามาหนุนเสริมให้เกษตรกรมีกำลังต่อรองกับผู้ประกอบการรอขายในช่วงที่เหมาะสมซึ่งจะได้ราคายางที่ดีนอกจากนี้กยท.ยังมีเงินสนับสนุนเกษตรกรในการช่วยการรอการขายยางด้วยนะคะก็ถือเป็นโครงการที่ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรชาวสวนยางอย่างแท้จริงค่ะ
เราสามารถชะลอการขายยางได้เยอะครับ ผมยกตัวอย่างว่าณวันนี้เราซื้ออยู่ตามหมู่บ้านนะครับอยู่ที่กิโล4 4 4หรือว่า4มากแต่ถ้าเราเข้าโครงการชะลอยางเราสามารถซื้อได้ถึงกิโล50 บาทครับ เพราะว่าถ้าว่าราคาที่โดยทั่วไปทางโรงงานหรือบริษัท ถ้าซื้อวันกิโลละประมาณ52 53เราก็เทขายได้ครับการขายน้ำยางทุกวันเราผ่านตลาดกลางจังหวัดสงขลาครับเรารู้ครับว่าในช่วงนี้สมควรจะขายหรือไม่ขายครับ
ถ้าจะให้การชะลอยางนี่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ทุกกลุ่มทุกสหกรณ์มันต้อง มาช่วยกันหมด ไม่ใช่เท่าแต่ว่ากลุ่มพี่หรือสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์ใดไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้น ดีคนเดียวมันไม่ได้ แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์ด้วยดีหลักๆก็ทำให้ราคามันขึ้นมา มันดึงขึ้นมา แล้วก็เราก็ ซื้อให้กับเกษตรกรมันราคาก็ดีขึ้น